ท่านเลขามนัสตากล้องนะครับประจำตัวนายกนะครับ เอาพี่หนูบอกพี่ไม่ตักไอติมนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนายจังวนแซ่เล้านะครับนางเจริญศรีเหล่าศรีทุรักษ์นะครับนายพิชัย
มีความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับร่างกายแข็งแรงมีความสุขอายุยืนมากนะครับเป็นเรื่องโพร่มไทยของคนพื้นที่และทุกคนนะครับ
ยังเป็นหรอ
แต่รถท่านมีปัญหาครับแต่มันดังค้างอยู่ครับนานแล้วล่ะเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
เป็นหลักชัยให้ตระกูลเราตลอดไป
ช่วงนี้นะครับได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับ ขอได้เชิญนะครับคง ไม่ต้องถวายแล้วน้ำมันเนาะ แล้วจากชั้นเนาะ ก็ถวายไม่เป็น
มือนี่มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวไปก่อนได้แล้ว ขอบคุณครับนี่มาจากไหนเดี๋ยวเขาบอกก่อนเดี๋ยวให้เขาบอกก่อนให้เขาบอก
คุณสุภชัยครับคุณสุภชัย
ดับแนม ลง โล มานิมยังพันเต พุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ กรรมใด รับหลังก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า และขอให้ท่านทั้งหลาย มีสุขภาพ พลานามัย แข็งแรง
จาก เนาะแต่ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยไปก็ได้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับผมนะครับเข้าใจ
นั่งเลย นั่ง
ด้วยกัน มาจับมือด้วยกันหนู มาเร็วๆ
หมดไปแล้วมั้งป้าไหม นะครับเดี๋ยวสมอแขนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนาะรอก่อนเนาะ ถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะพี่น้องเนาะ กลับเย็นๆก็ได้นะครับไม่ได้ติดงานอะไรนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับ ได้ครับมันจะหมดแล้วมั้งครับมันจะไม่พอนะครับ ใส่ใหม่เอาขวดใหม่เลยดีกว่าเนาะ ขวดใหม่เดี๋ยวแกะใหม่เลยดีกว่าครับนะ ต้องมีอะไรนั่งดื่มหลอนน้ำด้านหลังพี่ม้วนครับนายกม้วนครับมีหลายแพ็คเลยนะครับนั่งดื่มน้ำไปก่อน นั่งดื่มน้ำไปพลางๆก่อนนะครับ น้องเอ้ยยกมาให้ท่านทางคณะอบต.สมอแก เชิญเลยนะครับช่วงนี้นะครับท่าน